วัยยี่สิบปีครับคู่ต่อกรยี่สิบเจ็ดครับมาหนึ่งร้อยแปดสิบสองคู่ต่อกรสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
ยอมใครครับคู่นี้ภูซางใหญ่กับอเล็กซานเดอร์เวลิน
อืมต้องกล้าต่อยครับทางด้านของอเล็กซานเดอร์
พยายามใช้หมัดโอ้ยหมัดซ้ายครับได้ครับ
อ้าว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  นี่ครับนี่นะครับ ของมันบ่แน่ดอกนายนะครับไม่เลยครับแม่ อ้าวโดนหมัดงัดเหมือนกัน
โอ้โหศอกเต็มๆไหลเข้าตานะครับไหลออกมาบริเวณด้านข้าง แหมพยายามจะเฉือนซ้ำแผลเดิมเลยครับภูซางใหญ่ อ่าตัวเองขาอ่อนเองครับ
อ้าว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  ยังไงครับเคาะไปเรื่อยครับ ภูซางใหญ่ทำท่าจะช็อตเหมือนกันครับ
โอ้โห
เตะพี่แล้วพี่ไม่ยุบครับพี่ก็ดื้อใช้ได้เลยครับซ้ำ เตะทั้งโดนแต่ว่าไม่มีฝ่อครับอ้าวครับเคาะชายโครงนี่นะครับ ลูกเคาะชายโครงยิงทั่วหัวใจนะครับน่ากลัวนะครับ
เริ่มหายใจยาวแล้วครับแม่ภูซางใหญ่ เบียดกันไปเบียดกันมาไม่มีใครยอมใครจริงๆครับ นี่ครับหาจังหวะเล่นงานลำตัวแล้วครับเวลิน เห็นแล้วครับจังหวะการหายใจของภูซางใหญ่นี่เริ่มจะไม่ปกติ มาแล้วครับหมัดขวาเต็มๆ ขยับออกบริเวณด้านข้างแทน
นี่ครับข้อสำคัญโดน รูปร่างค่อนข้างจะดีครับภูซางใหญ่ อายุยังน้อยครับประสบการณ์ไม่เยอะครับแต่ว่าตัวโตครับนี่ครับเตะยัดเข้าไป ยัดคืนครับขวาไปซ้ายมาครับคนละทียัดไปที่ท่อนแขนครับโอ้โหเตะ เตะทั้งบังเลยครับตอนยี่สิบเจ็ด
ดูภาพช้าครับ
เจออย่างนี้เข้าไปนะครับซึมนะครับคุณมารุตครับ
แหม่ขวาไปทุบไปนี่เหมือนค้อนปอนเลยครับ
โดนหน้าไม่เท่าไหร่นี่ครับจิ้มลงไปต่อยชายโครงนี่นะครับ ปักปักนี่ครับสูตรสำเร็จเลยนะครับ ขยับหลอกนิดนึงครับตึงตึงเข้าไปครับโอ้โห ขวาจิ้มนี่มัน แม่ ถ้าเป็น รูปร่างค่อนข้างจะดีครับภูซางใหญ่ อายุยังน้อยครับประสบการณ์ไม่เยอะครับ แต่ว่าตัวโตครับนี่ครับเตะยัดเข้าไป ยัดคืนครับขวาไปซ้ายมาครับคนละทียัดไปที่ท่อนแขนครับโอ้โหเตะ เตะทั้งบังเลยครับ
มวยสร้างครับมวยสร้างกุ้ยช่ายครับภูซางใหญ่ โอ้โหตัดลำตัวครับนี่ครับแม่โดนไปก็เริ่มจะช้าแล้วครับภูซางใหญ่ แล้วเดี๋ยวดูศอกครับเดี๋ยวดูศอกของภูซางใหญ่ครับ นี่เลยครับโอ้โห เลือดยิ้มมาตามแผลเลยครับ แน่ลูกนี้สวยครับย่อแล้วก็เตะครับแต่ว่าตัวเองเสียหลักครับ
ตอนยี่สิบเจ็ด
ดูภาพช้าครับ
เจออย่างนี้เข้าไปนะครับซึมนะครับคุณมารุตครับ
แหม่ขวาไปทุบไปนี่เหมือนค้อนปอนเลยครับ
โดนหน้าไม่เท่าไหร่นี่ครับจิ้มลงไปต่อยชายโครงนี่นะครับ ปักปักนี่ครับสูตรสำเร็จเลยนะครับ ขยับหลอกนิดนึงครับตึงตึงเข้าไปครับโอ้โห ขวาจิ้มนี่มัน แม่ ถ้าเป็นเลยนะครับ
ผู้ชนะในวันนี้ ladies and gentlemen, after three rounds of action,
มั่นใจด้วยกัน ทั้งคู่ครับ
and the winner is the blue corner.
และเป็นอเล็กซานเดอร์เวลินครับโอ้โห ได้ลูกแข็งแรงกว่าในช่วงปลายยกครับเอาชนะคะแนนผู้สร้างใหญ่ดาบรันสารคามไปได้